สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโชติกา พงษ์เจริญ ม.1/2 เลขที่ 22 ค่ะ วันนี้จะมาท่องตารางธาตุกลุ่ม A ทั้งหมดค่ะ H ไฮโดรเจน หมู่ 1A Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม หมู่ 2A Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเทียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม หมู่ 3A B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม Nh นิโฮเนียม หมู่ 4A C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทิน ดีบุก Pb ลีด ตะกั่ว Fl ฟลีโรเวียม หมู่ 5A N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิกหรือสารหนู Sb แอนติโมนีหรือพลวง Bi บิสมัท Mc มอสโกเวียม หมู่ 6A O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์ กำมะถัน Se เซเลเนียม Te เทลลูเรียม Po พอโลเนียม Lv ลิเวอร์มอเรียม หมู่ 7A F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน Ts เทนเนสซีน หมู่ 8A He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน Rn เรดอน Og โอกาเนสซอน ขอบคุณค่ะ